ไปตายซะอย่า สันรู้วิธีโจมตีของแกอย่างดีเลยละเฟยขอแค่ความเร็วพอก็ต้านได้ชิวๆ ก่อนหน้านี้แกทำสันเจ็บนักนะ เคสวิสาทลายกระดูกสันคืนให้เลยสองเท่า เปลวเพลิงสีซาด เปลวเพลิงสีซัดบับที่เกิดจากเปลวเพลิงสีซัดจะระเบิดในบาดแผลที่ถูกเฉือนและความเสียหายจะคงอยู่เป็นเวลา สิบห้า วินาที เคสวิสาทลายกระดูกบับที่เกิดจากทักษะการต่อสู้ระดับมืออาชีพของนักฆ่าแผลที่เจาะลึกเข้าไปในไขกระดูกทำให้เกิดความเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่ลึกเข้าไปในกระดูก เจ็บเหรอโอโอนะเดี๋ยวช่วยบรรเทาให้แล้วกัน กระบวนท่าฆ่าในเงา กระบวนฆ่าในเงาทักษะการต่อสู้ขั้นสูงสุดของนักฆ่าร่างหลักแยกเงาหลายตัวเพื่อมุ่งเป้าไปที่เป้าหมายร่างเงามีภูมิคุ้มกันต่อการโจมตีทางกายภาพและเวทมนต์ทั้งหมดเป็นเวลาห้าวินาที สังหารสัตว์กลายพันธุ์หายากสัตว์ประหลาดฟันหนอนรวมร่างสำเร็จภารกิจเสริมสำเร็จแล้วรับรางวัลคะแนนวิญญาณสามเท่ารวมเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน คะแนนวิญญาณความสำเร็จที่ได้รับ บางครั้งแสงสลัวสลัวก็แข็งแกร่งกว่าไฟที่ลุกโหมกระหน่ำเลเวลบวกแปด ในที่สุดก็ level up ติดต่อกันจนถึงเวลแปดสักที นี่คงเป็นผลจากการต่อสู้แบบไม่พักสินะแถมรางวัลจากระบบก็แจ่มใสได้เลย รู้บ้างไหมว่าการ up level ในบัลลังก์วิญญาณมันยากขนาดไหนกันนะฮะ เลื่อมใสเลื่อมใสถึงมันจะดูไม่มีประโยชน์แต่ฉันขอนับถือเจ้าของช่องจากใจจริงเลยกดไลค์ให้เลย up เวลเป็นระดับสอง หนึ่งพัน คะแนนวิญญาณระดับสาม สองพันห้าร้อย คะแนนวิญญาณระดับสี่ สี่พันห้าร้อย คะแนนวิญญาณระดับห้า เจ็ดพัน คะแนนวิญญาณระดับหก หนึ่งหมื่น คะแนนวิญญาณระดับเจ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย คะแนนวิญญาณระดับแปด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คะแนนวิญญาณระดับเก้า สองหมื่นสองพัน คะแนนวิญญาณ เจ้าของช่องจะสอบเข้าปริญญาโทปะเนี่ยสันแน่ใจว่าสันเข้ามาดูเกมนะไหนกลายเป็นวิชาคณิตศาสตร์ไปได้เลยเนี่ย ครั้งหนึ่งสันเคยสรุปวิธีรับคะแนนวิญญาณกับวิธี up level ในระหว่าง stream เกมด้วยถึงมันจะดูไม่ค่อยสำคัญอะไรแต่ก็ได้ผลตอบรับจากผู้ชมดีเกินคาด ได้รับหนึ่งร้อยแปดเหรียญทองได้รับโหลน้ำโสโครกสองรับคำอธิษฐานความทุกข์ทรมานที่ทิ่มแทง โหลน้ำโสโครกฟื้นฟูปริมาณเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังใช้งาน คำอธิษฐานความทุกข์ทรมานที่ทิ่มแทงการโจมตีประเภทอธิษฐานคุกเข่าในท่าศรัทธาอัญเชิญดาบอันแหลมคมเจาะพื้นที่สามมิติเส้นผ่านศูนย์กลางสามเมตรรอบตัวจำนวนการใช้งานสาม เจ้าคำอธิษฐานนี่ไม่เลวเลยนะเนี่ยเมื่อก่อนฉันเคยสวดภาวนาตั้งสามสิบกว่าครั้งไม่เคยได้เลยแต่นี่แค่ครั้งเดียวก็ได้ละ เพราะตอนนี้ฉันกำลังไปทางสายนะคะถึงจะมีโบนัสของไอเทมกับเลเวลสูงอยู่แต่ skill ที่สำคัญที่สุดยังไงก็ต้องเป็นความไวแล้วนะเลเวลแปดคะแนนวิญญาณห้าร้อยเหรียญทองหนึ่งร้อยสิบคะแนนคุณลักษณะที่ยังไม่ได้กำหนดแปดสิบพลังแปดการโจมตีระยะประชิดสี่สิบสติปัญญาสิบการโจมตีระยะไกลสิบความไวสามสิบเวทโจมตีห้าประสาทสัมผัสแปดความทนทานสิบห้า ดังนั้นก็เพิ่มความไวไปอย่างไม่ต้องคิดเลย เอาละมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรอีกบ้างในคลัง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ปลดล็อกแล้วอะนะ ฮึมส่วนใหญ่เป็นพวกของไม่มีประโยชน์กับวัสดุแฮะ เอ๋เล่นเอาหน้ามืดเลยเห็นสัตว์ว่ามีอาวุธคุณภาพสูงและชุดมืออาชีพเยอะแยะแต่ดูเหมือนจะปลดล็อกยังไม่พอแต่นอกจากชุดนักฆ่าที่ใส่อยู่แล้วเหมือนจะได้ไอเทมระดับสูงมาอีกสองชิ้นด้วยนี่นา ชุดเกราะเลือดมังกรดื่มเลือดมังกรสวมชุดมังกรชุดนักรบบ้าเลือดจะสวมใส่ได้เมื่อมีพลังเกินแปดสิบเกราะสัญญอดที่มีทั้งความแข็งแกร่งและความทนทานที่คนธรรมดาไม่สามารถควบคุมได้ ดาบสันหลังมังกรความเจ็บปวดเจาะร้าวถึงกระดูกร่างของดาบซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของมังกรจงสัมผัสมันด้วยตัวเองมีเพียงดาบสองมือที่ทำจากสันหลังของมังกรเท่านั้นที่สามารถตัดผ่านผิวหนังของมังกรได้ ศาสดาแห่งดวงดาวบนท้องฟ้าเงยหน้าขึ้นมองคำพยากรณ์สุดเวทมนต์ซึ่งเป็นสาขาของเวทดวงดาวสามารถสวมใส่ได้เมื่อมีค่าสติปัญญาหนึ่งร้อยขึ้นไป โคมประทีปแห่งห้วงอวกาศแม้ในจักรวาลอันมืดมิดก็สามารถส่องสว่างทางกลับบ้านของดวงดาวได้ไม้เท้าสัญญอดที่ทำจากอุกกาบาตสีทองจากจักรวาลซึ่งใช้งานดีมากเมื่อจับคู่กับเวทดวงดาว ถึงจะยังใส่ชุดระดับสูงสองชุดนี้ไม่ได้ในตอนนี้แต่พวกของอื่นที่ปลดล็อกได้ก็จัดว่าเป็นหลักประกันสัญญอดในการเอาชีวิตรอดต่อจากนี้แล้วนะถ้างั้น สันต้องกลับไปช่วยองค์หญิงมีนะหรือจะออกไปจากที่นี่คนเดียวดีนะ ถ้าตามความเข้าใจในเกมของสันการเป็นหมาป่าเดียวดายนะไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่ประเด็นคือตอนนี้ดันมีผู้หวนคืนที่เอาแน่เอานอนไม่ได้อยู่เต็มไปหมด หนึ่ง การเกิดใหม่ของผู้หวนคืนนี่มันเปลี่ยนเนื้อเรื่องต้นฉบับไปมากแค่ไหนกัน สอง มีอะไรอีกบ้างที่เปลี่ยนไปจากเดิมบ้าง ก่อนที่จะหาข้อมูลพวกนั้นแทนที่จะเสี่ยงไปคนเดียวสู้ไปรวมที่กับองค์หญิงมีนะแล้วหารความเสี่ยงไปพร้อมกับหาข้อมูลไปด้วยดีกว่า ตามเนื้อเรื่องเดิมแล้วถ้าหากเราเลือกที่จะช่วยเหลือองค์หญิงมีนาแล้วก็พวกเขาก็จะกลายเป็นกองหนุนที่สำคัญในอนาคตได้มากเลยทีเดียว ถึงแม้ถ้าพวกเขาคิดจะทรยศหรือฆ่าสันในตอนนี้ก็มีกำลังพอที่จะปกป้องตัวเองได้อยู่ เอาแบบนี้แหละ ความทุกข์ทรมานทิ่มแทง มอนเตอร์ทางออกจากถ้ำเคลียร์เกือบหมดแล้วและที่เหลืออยู่อย่างเดียวในตอนนี้ก็คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับบอส ไปเสียเลเวลสิบผู้เล่นไปเสียขอแสดงความยินดีด้วยที่ประสบความสำเร็จในการไปถึงเลเวลสิบระบบชื่อเสียงเปิดแล้วโปรดตรวจสอบและจัดการชื่อเสียงของคุณได้ตลอดเวลาและเลือกผู้ที่จะสร้างปาร์ตี้หรือสร้างศัตรูด้วย ระบบชื่อเสียงนี่เป็นอีกอย่างที่ไม่มีในเกมต้นฉบับแฮะดูเหมือนเส้นทางการเป็นหมาป่าเดียวดายคงใช้กับที่นี่ไม่ได้แล้วสินะ องค์หญิงแห่งการฟื้นฟูองค์หญิงมีนะชื่อเสียงฝ่ายศัตรูพฤติกรรมที่ไม่เต็มใจของคุณทำให้ปาร์ตี้ขององค์หญิงมีนะเป็นศัตรูกับคุณชื่อเสียงปัจจุบัน อ๋อพวกเขาต้องด่าซันลับหลังแน่เลยไม่อยากฟังเลยแฮะ แม่งเอ๋ยยิ่งคิดก็ยิ่งโกรธไม่เข้าใจจริงๆว่าไอ้ผู้ถูกทอดทิ้งเวลหนึ่งนั้นจะโง่ได้ขนาดนี้แทนที่มันจะเลือกช่วยพวกเราแต่ดันยอมตายเพียงลำพังประสาทจริงเฮ้อฉันก็ได้ยินมานานแล้วแล้วนะว่าพวกผู้หวนคืนคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองกันทั้งนั้นไม่งั้นจะโดนคนทั้งประเทศเกลียดเหรอ วิธีการตายที่ทุกคนต่างจ้องจะฆ่าเหยื่อก็ดีเหมือนกันนะสันละอิสาผู้ชายคนนั้นจริงๆเลิกพูดไร้สาระกันได้แล้วเหตุผลที่เราต้องมาอยู่ในสภาพนี้ก็เพราะพวกเรายังอ่อนแอกว่าคนอื่นยังไงล่ะและแน่นอนว่าในฐานะหัวหน้าทีมและเป็นคนที่เลเวลต่ำที่สุดข้าจะรับผิดชอบที่พาพวกเจ้ามาตายอย่างเสียเปล่าหน้าที่แห่งนี้เองข้าขอโทษจริงๆท่านพูดอะไรของท่านน่ะองค์หญิงพวกเราล้วนสาบานแล้วว่าจะจงรักภักดีต่อท่านอย่ามาขอโทษพวกเราเลยพะยะค่ะ ที่พวกเราเรียกร้องก่อนหน้านี้ไม่ใช่เพราะว่าพวกเรากลัวตายแต่เป็นเพราะพวกเรายังทำความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ขององค์หญิงในการฟื้นฟูประเทศไม่สำเร็จต่างหากนี่ก็เป็นเพราะไอ้โง่ไร้สมองนั่นแท้ๆ นะนี้ปกป้ององค์หญิงซะห่าวเซอ หวาตายไม่สำเร็จอีกแล้ว องค์หญิงไม่เป็นไรใช่ไหมพะยะค่ะข้าไม่เป็นไร ขะใครกัน จะฆ่าหรือจะช่วยเรากันแน่ ไม่ต้องกังวลหรอก นี่แค่ตอบแทนที่พวกนายสาปแช่งฉันไม่หยุดไม่หย่อนก็เท่านั้นเองสเสียงนี่มัน เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าจะกลับมาช่วย แต่เซอร์ไพรส์ของจริงมันต่อจากนี้ตั้งหาก อีกหนึ่งนาทีบอสจะปรากฏตัวขึ้นที่นี้ รีบเตรียมตั้งรับกันให้ไวเลย อย่ามัวซักซ้านะนายคือ